สวัสดีครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่กล้าซื้อสารจับใบไบโอนิกพรีเมียมตอนนี้เพราะราคามันแพงนะครับไม่ต้องกังวลใจเลยครับวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพราะจากปกติหนึ่งขวดหกร้อยห้าสิบบาทวันนี้นะครับพิเศษไปเลยครับเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเราขายให้ทุกคนในราคาโรงงานเพราะฉะนั้นคุณสามารถสั่งซื้อได้อย่างมั่นใจเลยครับและที่สำคัญซื้อหนึ่งขวดตอนนี้นะครับเราแถมให้อีกฟรีๆอีกหนึ่งขวดครับเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมมาทั้งทีนะครับไม่ได้มาแค่ลดราคาหรือแถมเท่านั้นนะฮะเพราะวันนี้นะครับเรามาแจกทอง กับกิจกรรมฝาทองแจกทองรางวัลที่หนึ่งนะครับสร้อยคอทองคำมูลค่า เก้าพัน บาทหนึ่งรางวัลรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสองรางวัลครับและรางวัลที่สามไบโอนิกพรีเมียมหนึ่งลังนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทสามรางวัลครับผมกติกาการร่วมกิจกรรมนะครับง่ายๆเลยครับเพียงซื้อไบโอนิกพรีเมียมสามขวดราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแถมฟรีอีกสามขวดและรับสิทธิ์ลุ้นทองหนึ่งสิทธิ์ครับและสองซื้อไบโอนิกพรีเมียมหกขวดนะครับในราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทแถมฟรีอีกหกขวดรับไปเลยครับสิทธิ์ลุ้นรับทองสองสิทธิ์นะฮะยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับรวมของรางวัลอีกมากมายรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าสารจับใบไบโอนิกพรีเมียมตัวนี้มันดียังไงเรามาทดสอบกันเลยครับก่อนอื่นผมจะแทนน้ำเปล่าเป็นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืชที่เราใช้นะครับทีนี้เราผสมสารจับใบไบโอนิกพรีเมียมเข้าไปเราจะใช้ปลายไม้จิ้มเท่านี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันสามารถเกาะติดใบได้ดีมากๆและยังแพร่กระจายได้ทั่วถึงขนาดนี้ที่สำคัญตัวนี้นะครับดูดซึมไวแค่ สองถึงสาม นาทีก็สามารถดูดซึมเข้าใบพืชได้อย่างแน่นอนแบบนี้พืชได้กินปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแถมยังไม่ต้องกลัวลมหรือฝนไม่ต้องฉีดซ้ำผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับโปรโมชั่นพิเศษนี้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นซื้อไบโอนิกพรีเมียมตอนนี้จากปกติหกร้อยห้าสิบบาทเราลดให้ท่านเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแถมให้อีกฟรีๆอีกหนึ่งขวดครับเฉลี่ยแล้วตกขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นแถมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโปรนี้โคตรคุ้มเลยครับและกิจกรรมฝาทองแจกทองกับเรานะครับเพียงซื้อไบโอนิกพรีเมียมสามขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแถมฟรีอีกสามขวดและได้รับสิทธิ์ลุ้นรับทองอีกหนึ่งสิทธิ์ครับหรือซื้อไบโอนิกพรีเมียมหกขวดในราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทแถมฟรีให้อีกหกขวดรับไปเลยครับสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำอีกสองสิทธิ์ครับรวมของรางวัลต่างๆอีกมากมายนะครับรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทครับโดยเรานะครับจะทำการไลฟ์สดประกาศผลรางวัลในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องทางเพจนี้เลยครับกิจกรรมฝาทองแจกทองนี้หมดเขตวันที่ สิบ พฤศจิกายนทั้งลดทั้งแถมและแจกขนาดนี้ไม่รีบซื้อโปรจะหมดเอานะครับท่านใดต้องการสั่งซื้อทักมาที่ช่องแชทเพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ